สวัสดีค่ะ Go Advance พหลโยธิน 72 ข้างเซียร์รังสิตค่ะ วันนี้นะคะมีโดรนส่งมาซ่อมถึงที่ร้านเลยค่ะ ขนส่งมาอย่างดีเลยนะคะ โดรนลำนี้มาไกลค่ะ มาจากเชียงใหม่ ส่งมาซ่อมเกี่ยวกับ power line แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ คลิปนี้เราก็จะส่งให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เช็คไปพร้อมกับทางร้านเลยค่ะ ช่างโกนะคะ ช่างโกเสื้อสีเทาค่ะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับโดรนถ่ายภาพหรือว่าโดรนเกษตรสามารถโทรมาปรึกษาช่างโกได้นะคะ โดรนลำนี้จะมาพร้อมแบต2ลูกค่ะ นี่ ทางร้านก็จะถ่ายคลิปเช็ครอบลำให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ซ่อมเสร็จแล้วเราไปบินกันค่ะ ไป test กัน
โอเคแบตเตอรี่กับตัวลำก็เปลี่ยน power line เสร็จ ซ่อมแบตเตอรี่เสร็จนะครับ เดี๋ยว test บินให้ดู โอเค สตาร์ทลำเลย
การเช็คโดรนของทางร้านนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การสตาร์ทเครื่องแล้วก็เชื่อมต่อระหว่างรีโมทกับตัวลำเลยนะคะ มีบินซ้ายขวาค่ะ เพื่อเป็นการเช็คก่อนส่งกลับให้กับลูกค้านะคะ ช่างของเราตั้งใจ test ให้กับลูกค้านะคะนี่ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมี Same Day Service ค่ะ Quick Service แล้วก็ลูกค้าเก่าลดค่าอะไหล่ 5%นะคะ รับซ่อมโดรนถ่ายภาพโดรนเกษตรร้าน Go Advance ยินดีให้บริการค่ะ